ไว้ไว้ไว้ลบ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 
เอาแม่คือคือกันแท้เนาะสำบายดีพี่น้อง
โอ้ลงพี่ ท่านที่ว่าพี่กับน้องสิ
<laughs>
คือหน้าแก่
น่าเกียน่าเกีย บอกว่าแก้มาแก้มานี่
อันนี้
บ่ยากเลย
แก้
บ่ยากเลยล่ะ
ว่ายากก็แก้
เอาใส่เขาจากน้อยก่อน
<laughs>
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมว่าวันนี้เอามะม่วงฝากครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ
นั่นยังสั่นแล้วเอ
้ที่แล้ว
ม่วงข้าวเหนียวข้าว้เหนียว
ย
น้ำแข็งมะเขือ
นั่นน้ำแข็งเก่ามาให้พ่อ
แข็งความ นี่เนี่ยอยากได้
ดึงมาให้
เห็นเห็นไม่เย็นนี้ ดูได้ดูไลฟ์ของเงินแข็งไม่พอ
โอ้ยครับผม
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
เป็นกำลังใจสู้ๆนะว่าจะมอด
โอ้ยเดี๋ยวผมเอาน้ำออกก่อน มันสิพลาดละไล
ครับผม
ป้าดบักม่วง เป็นตะหวานอยู่ จังสี่แล้วพี่น้อง
ไหนแดงส้มเลย โอ้เดินเดินมาจากเนี่ยทางปีบังเกอร์เนี่ย
สี่แล้ว เอฟ ซี เพิ่นก็ได้ ได้บักม่วงได้น้ำแข็งมาให้แล้ว
ดีดีเด่น น้ำแข็งบด
เก็บแล้วว่าสิหาซื้อจักอันอยู่ดอกมันจังเก็บน้ำได้เนาะมันได้หลายนะ
ยืมยืมจักขวดได้ได้
กระติกแบบเนี้ย
ครับ เฮ้ยเขายืมเงินตัวบ่ว่านึงน่ะ
แม่น
เฮ้ย บางหนึ่งยืมเงินเป็นพยานเด้อ ยืมกันเด้อนี่ ทำหมอดต้องถ่ายคลิปไว้พี่น้อง
ตอนยืมก็เห็น
นะ
แต่ตอนนี้สิใส่เห็นวะ
เออบัดนี้เขายืมตัวแล้วบ่
เออ ยืมต่อ
เอาไปเขาให้ตัวได้บัดนี้
แนวไหนวะแนวไหนวะงงวะ
อ่า
เอฟ ซี เอฟซี
เอฟซีเพิ่นฝากมาให้
มันฝากมาให้
พ่อสัญญา
เนี่ย
ที่ว่ามาให้เมื่อวานนี่ล่ะ
ว่าสัญญา เออ
เออพ่อสัญญาขอบคุณครับพ่อสัญญาครับ
เจ้าของรถแมคโคร
เดี๋ยว เมื่อ
ของรถแมคโครที่กำลังไอ้สร้างสะพานอยู่โชคชัยอยู่นั่นน่ะ ที่กำลังปิดกั้นถนนอยู่น่ะ เออแล้วแกบอกว่าเห็น เห็นชีวิตพ่อขมอดแล้วคือเจ้าของ เออ
บ่คือดอกหวะ
บอกก็คือชีวิตคนแมคโครชีวิตก่อสร้างคือกัน
สายเดียวกัน
เออฝากไม่ลูกสาวสองพันไปเลยแต่ว่าพอท่านไปให้ลูกสาว
เนี่ย
เออฝาก
สรุปบ่
ประยุทธ์ประยุทธ์ฝากไว้ให้
ประยุทธ์
เดี๋ยว
สองร้อยนะครับ
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งคลิปอยู่บ่
บ่บ่บ่ยางไปหานางสิ
ครับไม่เป็นไรครับฝากไปฝาก
ครับ
สรุปไอ้คำว่าบ่ทันได้ได้เงินเด้
<laughs>
มาไหนมาไหน ครับ
นั่นมอด
ขอบคุณครับ
โอ
นั่นแหละ
อะไรน้ำใจ
้ ย
อันนี้อันนี้ของ
ค่าน้ำมัน
คือหมานแท
ลูกสาว
น้ำมันไปเที่ยวเว้ลาเที่ยวไปเที่ยวบ้านอะไรเงี้ยเออ
พ่อเอก มารับแทนนี่
พอได้เข้าเซเว่น
พ่อแล้วให้ลูกสาว
ครับพ่อเอกพ่อเอกฝากให้พ่อเอก
เออให้พ่อเอกเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวห้าร้อยเมื่อกี้บ่ทันได้เขียนเลยไอ้มอดบ่ทันได้ได้เลย
ครับผมครับ
<laughs>
ก็เลยเป็นว่าแล้วกันเนี่ย
แล้วกันแล้วกัน
เพราะว่าบางหนึ่งเขายืมตัวมาเขาไม่ได้ถือเงินมาเขา
ครับผม
เขาเขาไม่ได้เป็นหนี้กันแล้ว
ก็เลย ไม่ได้เป็นหนี้เพราะว่าเขายืมตัวมาแล้วบัดนี้เขาก็เลยพอสัญญาฝากมาแล้วเขาก็เลยเอาให้โต
โอเค
อ่า
ก็เลยแล้วกัน
ก็เลยแล้วกันแล้วเด้อ
นะแล้วว่ากันไปหันก็แวะเล่นน้ำได้
โชคชัยสี่ป่ะ
เราซื้อเราซื้อแมคโครไหม เราซื้อแมคโครไหม
ไปเช็คยาง
มีคนขับไปมีคนขับไป
ไปไปเช็คยางให้เราแน่แล้วว่า เมื่อใดไกลไปไปเช็คยาง
อาจารย์มอดมีหลวงปู่ทวดไหม ร้องติดตัวไปมั่ง
เออหมดบ่มีนั่น
เออเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย
หลวงปู่ทวดผมมีอยู่นะ
เอออย่าน้ำใจจืดนะนะเออรุ่นอะไรก็ได้คล้องไว้มั่งติดตัวไว้มั่ง
ตรงนี้
เพราะว่ามันมันเราเดินทางไกล
หลวงปู่ทวดความมา
แล้วมัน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 เราไม่รู้ว่าเราหลับในหรือไม่หลับในท่านมันสะกิดมาเรา
พญานาคเพิ่นอัน พักผ่อนช่วงนี้
ท่านสะกิดเรานะมีมีเจ็ดเพราะน้าผมเคยรถเฉียว
เออเขาต้องหามาแขนเลยตัวมีบ่บ่มีเอาเสียวให้
รถเฉียว เออ เออหลวงปู่ทวดอ่ะ
เออ
มาเลี่ยมคล้องคอมั่ง
อยู่บ้านกูแล้ว
ใช่
เนี่ย
รถพญายุทธหลายโพด
เออหลวงปู่ทวดอ่ะ
เอออยู่นำบ่มีหลายล่ะ
ว่าตันหนึ่ง
ดีจริงๆอาจารย์มอดจริงๆเออหลวงปู่ทวดอ่ะ
คันบ่มีเดี๋ยวสิเอามาให้
เก่าใหม่ได้หมด
เออ
ดีแน่หลวงปู่ทวด
ท่องคาถาท่านก็ได้
ครับ
แล้วไอ้นะโมโพธิสัตโตอาคันติมยะอิติปกวานะ
แม่เนี่ยจำต้องได้
อันนี้พ่อเรากำลังเฮ็ด
นะโมโพ นะโมโพธิสัตโต
โอ้ไว้ไม่ละเสียวหลวงปู่ทวดให้บ่แม่นตัวนั้น
ลืมเอามาให้
ที่มายะอิติภะคะวา
ไอ้ภวานั่นนั่นนั่นนะโมคาถาท่าน โอ้โหหลังมากคาถาท่านดีมากเลยอาจารย์มอด ดีมาก เพราะว่าเห็นเห็น
อาจารย์น้องอุ้งอิงไงจะโตเนี่ยนะสีม่วงมันนั่นใดน้ำมูเลย
มีมีเหลือไหม
บ่ได้แม่ติ้งก็บ่ได้คือกันมัน
อันไหน
มีเหลือไหมตัวไหม
เหมือน
บอกอ้ายแล้วแก่อยู่นี่ก็บ่แก่อยู่นี่
นี่เสียไปได
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์มอดได้แสนแสนซับผมขอตวง
้
เพราะว่ากันแวะไปแวะมาครับแวะเล่นน้ำกันได้ที่กำลังทำอยู่โชคชัยแหละที่กำลังปิดถนนอยู่
เออ ตอนนี้สองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นห้าแล้วนี่อาจารย์มอด
เขาเสือ
แม่บ้านนะแม่บ้านนะอาจารย์มอดสองหมื่นห้าแล้วนี่สองหมื่นห้าแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สองหมื่นสามกว่าแล้วนี่
ผู้ติดตาม
สองหมื่นสามแล้วอ่ะไหวนะแค่เดือนเดียวนะนะนายก
ครับ
เดือนเดือนเดียวแก
ห่วยอยู่ข้างนอก
แม่เตยแม่เตย
ได้อยู่ เดือนเดียวข้างนอกได้สองหมื่นกว่าธรรมดาเลย
ไม่ธรรมดานะเนี่ยเออ
เวิร์กเวิร์กเขาพูดอยู่ทางไหนหมดแล้ว
ต้องเฮ็ดเป็นปีพุ่นเด้อ
เออเออเป็นปี
เออ
ไหน
อย่างจะพูดว่าอะไร
แล้วยอดวิวยอดวิวก็ได้อยู่เด้ยอดวิว
เออ
ยอดวิวก็ได้นะ
ก็ได้พอได้
ในบ้าน
ยอดวิวก็ได้อยู่
เออแม่บ้านผมแม่บ้านแม่บ้านอ่ะ
มันก็คนทางในพุ่นเหรอยอดวิวก็ได้
ก็เนี่ยเห็นแม่เตยไลฟ์สดต้มหมูต้มงัวทุกวันหรือบอกว่ายังอยู่ใกล้บ้านจะเอาใบตองมาให้เลยบ้านผมอยู่ชัยนาทใบตองเยอะ
เหรอ ครับผม
ใบตองเยอะตัดตัดมาให้
ถ้าผ่านไปทางนั้นก็แวะหานะ
ได้ครับได้ครับ
ชัยภูมิอ่ะไอ้ภูเขียว
ภูเขียวเยอะเส้นภูเขียวใช่ไหม
ครับ
เส้นภูเขียวแก่งคอป่ะ
มัน อำเภอบ้านผมเนี่ยมันจะติดแก้งคอติดชุมแพ
อ๋อ
จักแม่นหยังยืนหยิกคิ้วหยิกหยิก <laughs> น่าเกลียน่าเกลีย
ไอ้ภูเขียวป่ะ เส้นภูเขียวโพนคอป่ะ เส้นคอป่ะแก่งคอป่ะ อ๋อพี่เขียวแก่งคอนะ
ระหว่างระหว่างภูเขียวแก้งคอถนนสองศูนย์
เจ้าที่เป็นผู้ส่งข่อยไปเจ้าคือบ่ไปซอยข่อย
เบียแม่นเลยบัดนี้ แม่นเลยบาดนี้น่าเกลีย
ฮะ
เห็นแม่แม่วานเอาชุดใหม่ให้ลุงลุงนะ
เอามี มีผู้การอยู่หันอยู่
ลุงเอามาให้วันนั้นดู
ปล่อยเขาไปผู้เดียวมันไม่น้อง
ปลื้มใจแทนอาจารย์ว่า
เอาว่าบ่ย่าน
ใส่ในชุดใหม่เลย
เออ
ใส่
ไปบ่ย่านก็ไปผู้เดียวตัวว่าติ
วัดโยแต่งชุดใหม่ใส่ เท่เลยดีนะ
เนี่ยอยู่ในรถผมยังไม่ได้ใส่เพราะผมยังไม่ได้
โอ้ยอย่าไปซาเราเถอะ
เออ
ตัดขา
เออตัดขาก่อนตัดขาแล้วดีเลย
ฟังให้เป็นความสุขไป
มันยังไม่มีเวลาตัดพรุ่งนี้แหละผมจะตัดขาแล้วผมจะใส่
ให้ข่อยด่าเราผู้เดียวก็พอแล้วผู้อื่นไม่ต้องไปปวดหัวนะ
ครับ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 
เพราะอยู่นี่มันไม่ได้ใส่ไม่ได้ร้องไง
ลอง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 เลย
คือฮอดเจ้าอยู่
ลองลองเห็นสักวัน
ข่อยขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวก็พอ
ฟังไปศรีสะเกษว่า เจ้าบ่มา
ฝากล่องเรือหารักเพลงยังยอดรักกัน
ข่อยขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียว
เออผมอยากร้องอยู่นะแต่ไม่รู้ว่านักดนตรีเขาเป็นไงมัน
เออล่องเรือมาหารักสักคน
เรือมา
หา
สักคน
ไปไปไปเล่นตลก
รวยหรือจนให้
รวยหรือจน
นำพญามอด
ให้
ให้ใจรักแน
อายรัก
นั่นจังซั่น
เนี่ยผมชอบอย่างไรผมได้
่ เจ็ดย่าน
อาย
น้ำ
เป็นหยังเนาะบัดนี้เนาะ
ลำแคว
ซึ่งในเสียงเพลงน่ะใส่อารมณ์คักแท้
หาหญิงรักจริงหนึ่งนา
บ่ได้ได้ป่วยบ่เนี่ย
เนี่ยเพลงเพราะผมชอบเลยวันไหนขึ้นใน
บ่ลองไป
เทสเสียงก็เอาก็เพลงจันมอด
ครับ
ฝากด้วย
ครับ
เอามันยังหยุดไปแล้ววะ
เนี่ยไม่จันมอด
ไปทางนี้
ไม่ปลูกต้นกล้วยมั่งหน้าบ้านนะปลูกกล้วยมั่งแล้วไปตองได้
เอ่อผมปลูกอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวผ่านผมผ่านไปผมจะแวะไปให้ดีกว่าถ้าหน่อกล้วยแล้วกล้วยหอมอ่ะ
ครับ เออแล้วบ้านบ้านป๋าอยู่ไหนอ่ะ
มีกล้วย ชัยนาทชัยนาทเนี่ย
เลิก
ชัยนาทหลวงปู่สุขอาจารย์ปู่สุขหลวงปู่สุขมากำมากองมาเฝ้า
เฮ้ยอัน โตทักเข้าไปอันในเมสเสจเขาเขาจะโอนขึ้นมาให้
เนี่ย
เขาจะโอนเข้าบัญชีให้
บอกแล้วบ่ได้แล้วกันหนี้สินน่ะ
ตบทักฮะ
นี่ ตัวกลาง
เออ
โอ้นี่มีเหรียญอะไรจัง
ทักเข้าไปในเมสเสจเขา
เหรียญรับอกเลยรับเลยนะเหรียญอุ้งอิงเนี่ย
เพราะว่า
ส่งเข้าไป
ปาด
เออส่งส่งไว้เนี่ยเข้าไป
ส่งหมายเลขบัญชีเข้าไป
ให้ให้อันนึงเหรอ
เออเลือกเอา
โอ้ให้อันนึงเลยป่าให้อันนึงเหรอ
เลือกเอาเดี๋ยวผมไปขโมยใหม่
พูดอะไร
มี
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
มีมีเฮ้ย
เอาแก้วเลย
มีสาขาย่อยบ่กันมื้อนี้
ฮะ อิหยัง
มีย่อยๆมาบ่ เดี๋ยวไปเช็คมื้อเทื่อนึงเนาะ
ครับไม่ใช่เอาไว้นั่นแหละเอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวค่อยนั่นอยู่น้ำกันทุกมือ
ไหนล่ะ ว่ามันสิลืมตัว
บ่ลืมดอกบ่ลืมดอก
พิมพ์เข้าไป
เออคันซั้นเราก็เฮ็ดคลิปมาอีก
นี่
เออ
ใส่นี่กันอีกสิบัดนี้
แต่นี่ <laughs> ขอบคุณพ่อสัญญา
ขอบคุณพ่อสัญญ
ส่ง
คลิปนำ
า
ไม้ลงไม้เลขคือจัง
ส่งไม่สองเซียว
ให้อันสองเที่ยว
คือจังเฮาอยู่ไกลกันนี่ไหม
พ่อยุทธห้าร้อย พ่อมอดห้าร้อยลูกสาวสองพัน
ร้อย เออ
อ่าขอบคุณครับ
จะได้รู้ว่าพวกเดียวกัน
คุณพ่อสัญญา
เพราะสัญญา
แล้วก็ของแม่ย่าก็ฝากมาเมื่อไหร่ว่าจะไปให้ลูกสาวคือกันมื้อนี้ก็ได้
หลายบาทอยู่เด้
หลายบาทของลูกสาวก็หลายบาทอยู่นะข่อยก็ได้แต่มันบ่ได้
เห็นเห็นอาจารย์ไลฟ์สดทุกวันมีทุกวันมาไลฟ์ทุกวันเลยนะโอ้ดีใจก็ลูกสาวนะ
หลายบาทอยู่
จ้า
เออลูกสาวดีใจลูกสาว
แต่ยังไม่ได้เอาไปให้ลูกสาว
อาจารย์มอด
เอาเดี๋ยวโอนยังสรุปโอนยัง
ว่าบ่ทันแล้ว
โอนยัง
ฮะ
แล้วก็แล้วเด้โอน
โอนยัง
ยัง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 
โอนโอนยังโอนยัง โอนยังค่อยยืมวะ
ยืมอีก
ข่อยบ่มีข่อยเลยยืม
เอาแล้วเจ้า
ยืมแล้วข่อยก็เลย
ไม่ผม
พิจารณา
ให้แล้วนะ
ผมเอาไว้นั่นแหละเอาไว้ดอกเอาเอาไว้
เอาเด้อ
ดอกไว้ดอกไว้ดอก
มันมีดอก
ร้อยละเนาะ
ร้อยละเลย
พี่พี่กินข้าวกี่โมง
ยิ่งไว้นานดอกก็เยอะนะ
บ่แม่นเลยเนี่ยบ่ได้กินหยังเสียมาลองนั่งอยู่ที่เอา
ว่าเดียวอ๋อว่าเดียวเดียวกันก็ไม่เดียวกันเลย
โอนให้อุ๋งอิง สามพัน จังซี่เนาะ
อ๋อ
โอนให้อุ๋งอิง สองพัน จังซี่
เนี่ยมะม่วงเนี่ย มะม่วงเอามาให้อย่างเงี้ยเนี่ยได้กินกันหลายคนเลยนะ
ได้แบ่งกันแบ่งกันเลยครับแบ่งกัน
มันใครก็อยากกินก็มาเอาไปคนละหน่อยนะ
แบ่งกัน ไปกันเหนียวนะ กินกัน
บ่ได้แบ่งบ่ได้แบ่งยากแล้วมาฮอดเดี๋ยวเขาก็หยิบเขาว่าถือไว้อยู่ในของกลางบ่ได้ทั้งน้ำทาทุกอย่างเป็นของกลางหมด
ให้กว่ารถทัวร์
แบ่งกัน
อะไรเงี้ย
นี่แหละ
เออ
ใครหิวก็มากิน
เขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรให้ใจไงอาจารย์มอดให้ใจ
ไม่รู้อะน้ำน้ำกงน้ำกินกัน
ให้ใจคนเนี่ยครับมีไหม
มาถึงก็เปิดกินเลย
ให้ใจ ผมผมดูตลกมานักแล้วไม่เห็นอาจารย์มอดนี่แหละตลกที่สุดที่สุด อาจารย์มอดก็ใจอะไรใจจืดเงี้ยเออใจจืดอีกคนนะใจจืดไปอยู่ไหน
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า
ยายจืดแก ไปสบแกไปสบาย
ออกไปแล้วครับ
สำหรับ
แล้ว
เอาไปไว้ได้เหรอ
คลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง